สวัสดีครับ ชาว Channel ILove Openworlds นะครับ วันนี้อยู่กับผมทักนะครับในเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เหมือนเดิมครับ วันนี้เรามีเทคนิคแล้วก็พิกัดดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงสักพักหนึ่งนะครับ ก็ไปเน้น Assassin นะครับ เพราะว่า Assassin เขากำลังลดราคาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบพวก Assassin's Creed นะครับ ภาคต่างๆ ผมก็เอามาลงเทคนิคไว้นะครับ ก็รบกวนนะครับไป อ่า ดูกันได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ เอาละครับ เดี๋ยวกลับมาในของ Cyberpunk ต่อนะครับ ครับ และที่จะนำมาฝากกันนะครับ วันนี้จะเป็นปืนสไนสุดเทพนะครับ เป็นใบ craft นะครับ แล้วก็เป็นอ่า mod เสื้อผ้านะครับ ป้องกันพิษ แล้วก็ป้องกัน สายฟ้าหรือไฟฟ้านะครับ ซึ่ง ผมจะบอกก่อนว่าถ้าจะไปเอานะครับ คุณจำเป็นจะต้องนะครับ มี perk ในการอัพระดับตำนานนะครับ ก็คือจะต้องมี สาย craft level สิบแปด นะครับ แล้วก็ ปลด perk ช่างนะครับ ระดับตำนานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สไนชาร์จยิงมันดียังไงครับ มันยิงทะลุกำแพงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นสไนที่ โอ พี มากๆเลยนะครับผม แล้วก็ เป็นสไนม่วงนะครับ เป็นใบ craft ซึ่งถ้าคุณได้มานะครับ คุณก็สามารถไป craft เป็นสีทองได้ แล้วก็ยิงแดงไส้แตกแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูเจ้า sniper ตัวนี้กันเลย นะครับ ให้มาที่จุดนะครับที่ผม mark ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นภารกิจนะครับ เป็นภารกิจ นะฮะ เป็นภารกิจหัวกะโหลกนะครับ ก่ออาชญากรรมนะครับ ในซันโตมิงอ่าซันโตโดมิงโกนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ พอมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้จัดการศัตรูให้หมดนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เดินมาตรงนี้ครับ มันจะมี ทางลงห้องใต้ดินอยู่นะครับ แล้วเราจะเจอศัตรูครับ ตรงนี้นะครับ ให้ฆ่ามันครับ พอฆ่ามันแล้วนะครับ เราจะได้สูตรการ craft BREAKTHROUGH นะครับ ก็คือ sniper ยิงทะลุกำแพงชาร์จยิงนี่แหละนะครับ เป็นสูตรการ craft มานะครับ
Oh God.
แล้วคราวนี้นะ ครับพอคุณได้สูตรมาแล้วให้คุณ
Thank you.
craft เลยนะครับ เป็น craft สไนม่วงก่อนนะครับ เนื่องจากมันเป็นปืนที่เป็นอ่า iconic นะครับ BREAKTHROUGH อันนี้เป็นปืน iconic เพราะฉะนั้นพอคุณ craft เสร็จ นะครับ คุณก็สามารถไป craft สีทองได้ต่อครับ และความพิเศษนะครับของ ปืนตำนานเอกลักษณ์อันนี้นะครับ ปกตินะครับถ้าเป็นปืนชนิดอื่นนะครับที่เป็นพวก iconic หรือปืนเอกลักษณ์เนี่ย เราจะไม่สามารถ craft มันใหม่ได้นะครับต้องอัปเกรดนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่มีชนิดเดียว นะครับแต่สำหรับปืนนี้นะครับมันเป็นใบ craft นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณนะครับรู้สึกว่าคุณเล่นไปแล้วนะครับมันยิงเบาแล้วทนกับค่าอัปเกรดไม่ไหวนะครับคุณสามารถย่อยมันทิ้งได้เลยนะครับแล้วก็ ให้มา craft ที่สีม่วงใหม่นะครับพอได้ปืนม่วงเสร็จก็ค่อย craft เป็นทองอีกทีครับ อันนี้นะครับ ถือว่า เป็นปืนที่ มีประโยชน์มากๆนะครับและแนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดคุณเวลน้อยแล้วพอคุณเวลสูงไปเรื่อยใช่ไหมครับหลายคนมีปัญหานะครับกับค่าอัปเกรดที่มหาศาลของพวกปืน iconic แต่ปืนอันนี้นะครับคุณสามารถย่อยมันนะครับแล้วก็ craft ใหม่ได้เลย นะครับ แล้วเพราะว่าปืนม่วงอ่ะมันเป็นใบเพราะว่าปืนนี้มันเป็นใบ craft สีม่วงแล้วใบ craft สีม่วงมัน craft ได้เลยนะครับมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ปืนฟ้านะครับนี่เห็นไหมฮะไม่ต้องใช้ปืนฟ้านะครับพอคุณ craft เสร็จปุ๊บคุณก็จะได้สไนม่วงมานะครับคุณก็ไป craft เป็นทองได้เลย ครับอีกขั้นหนึ่งถือว่าเป็นปืนที่สะดวกมากๆนะครับแล้วก็ยิงแรงจัดๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับมีรูให้ นะครับห้ารูนะครับหนึ่งอันเนี่ยเขาใส่เป็นอ่า กล้องเล็งมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกสี่รูคุณก็ไป mod ได้ตามใจนะครับถือว่า โอ พี มากๆครับแนะนำให้ใช้ ต่อมานะครับ อันนี้นะครับอีกอันนึงครับ มันจะเป็น mod นะครับ mod เสื้อผ้า นะครับชื่อว่า mod อ่า ยารักษาสารพัดโรคนะครับ mod นี้นะครับ คุณสมบัติมันก็คือนะครับ จะสามารถต้านทานพิษและไฟฟ้าช็อตได้นะครับซึ่ง ที่ผมจะพาไปเอามันเป็นใบ craft นะครับ ทำไมต้องมาเอานะครับเพราะว่า ถ้าคุณไปซื้อตามร้านนะครับมันแพงครับเป็นแสนๆแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีตังค์เพียงพอนะครับผมก็แนะนำครับวิธีประหยัดก็คือให้มาที่จุดที่ผม mark ไว้นะครับ มาที่อ่า downtown นะครับ นี่ครับ มาตรงนี้ครับ มันจะเป็นภารกิจนะครับรูปกระบองนะครับ ตรงอ่าวงเวียนนะครับข้างล่างตรงนี้นะครับ พอคุณมาถึงแล้วนะครับก็ให้จัดการ นะครับศัตรูซะ นะครับพอจัดการหมดแล้วนะครับ ก็ให้มาที่กล่องนะครับนี่ครับมันจะเป็น นี่ครับสูตรการคราฟยารักษาสารพัดโรคนะครับ นี่นะครับซึ่งสูตรนี้มันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้าคุณอัพสายคราฟมานะครับจนได้ อ่าปลดล็อกที่ perk ตัวสิบแปดนะครับ ช่างระดับตำนานแล้วนะครับคุณก็จะสามารถ craft มันเป็นสีทองได้ นะครับ นี่ครับยารักษาสารพัดโรคนะครับ แล้วนะครับคุณไม่เสียค่า craft ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นศูนย์ นะฮะก็คือเรียกว่าจากเป็นแสนเนี่ยได้มาฟรีเลยนะครับแค่มาทำ quest ตรงนี้นะครับ ที่นำมาฝากกันนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับถ้าชอบยังไงก็รบกวนนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็นะครับกดติดตามไว้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ